สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีตัวละครใหม่ของเกม The Texas Chainsaw Massacre นะครับหรือว่าตัวละคร Survival ตัวใหม่นั่นแหละเนาะที่มีชื่อว่า Wyatt นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่จุกสนุกมากๆนะครับ skill ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการโยนมีดเนาะจริงๆใครที่ได้ดู trailer นะครับหรือว่าการอัปเดตที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับก็จะรู้แล้วเนาะว่า skill ของมันก็จะเป็นประมาณไหนเนาะจริงๆวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดูนะครับแต่ทุกคนอย่าคาดหวังนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สำหรับผมผมว่าเล่นยากนะมันกะระยะในการปามีดอะยากมากเนาะซึ่งใครที่เป็น main ของ Wyatt เนี่ยผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นแบบเล่นมาเยอะจริงๆนะแต่ก็ยังเล่นไม่เก่งนะครับแต่ก็จะพยายามเล่นให้เก่งแหละมันปามีดยากมากใครที่รู้วิธีปามีดง่ายๆบอกผมด้วยนะคือมันปามีดยากจริงมันต้องกะแบบว่ากะระยะแล้วก็แบบองศาของมันเนี่ยต้องเป๊ะมากๆเนาะไม่งั้นมันก็จะปาไม่โดนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดูเนาะซึ่งผมอาจจะลงช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นผมไม่สบายนะครับเสียงผมก็จะแปลกๆไปนิดนึงเนาะวันนี้ไม่ใช่วันนี้นี่อาจจะอีกหลายคลิปเลยครับเพราะว่าผมอัดคลิปไว้เยอะมากสำหรับเสียงที่เป็นเสียงไม่สบายเงี้ยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะฟังเสียงที่ไม่ลื่นหูสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่สบายนะครับซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Survivor ตัวใหม่ของเกม The Texas ในเกมมันจะเก่งขนาดไหนครับเกมแรกครับกับ Wyatt หรือว่า Sur ตัวใหม่ของเกม The Texas Chainsaw นะครับแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กันในด่าน Family House อีกแล้วนะครับกับตัวละครใหม่เลยโอ้โหถือว่าเป็นการเปิดมาที่ดีนะครับที่ได้เล่นด่าน Family House เลยอะไรวะเนี่ยได้เล่นด่าน Family House เลย Sur ตัวใหม่ผมยังเล่นไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับถ้าผมเล่นแบบว่าแปลกๆก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเดี๋ยวก่อน Leatherface มา Leatherface มาแล้วตันประตูไปหนึ่งทีไป ตันประตูไปหนึ่งทีไง ผมไม่อยากจูครับ ผมไม่อยากจูครับใจเย็น ใจเย็นนะครับ Sur ตัวใหม่คือ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการปามีดเนาะซึ่งการปามีดของเขาเนี่ยเป็นการปาที่ยากมากผมเล่นแบบ น่าจะแบบมาน่าจะ10 เกมได้แหละครับแต่ก็ยังไม่เข้าใจ skill เขาเนาะเล่นยากมากจริง เหมือนจะมีคนลงมาปะ อ๋อ Leatherface อยู่ข้างหลังผมครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าทำไมเสียงผมถึงเปลี่ยนไปตอนนี้ผมไม่สบายอีกแล้วนะครับโอ้โห ช่วงนี้คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยหมายถึงตัวเองด้วยแหละหมายถึงผมด้วยแหละอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า เสียงไปอีกแล้วครับคือแบบว่าไม่สบายอีกแล้วนะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะเพราะงั้นก็อากาศหนาวเนาะ ก็เลยน่าจะทำให้ผมเนี่ยเสียงแหบ แต่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า Leatherface อยู่กับผมเลยครับข้างหลัง ผมอยากปามีดใส่ อุ้ยโหโดนปามีดพอดีแล้วก็ เดี๋ยวก่อน ลงไปก่อน Wyatt ใจเย็น เมื่อกี้ปามีดแล้วก็โดนทุ่มพอดี เดี๋ยวก่อนนะเหมือนซิซี่จะอยู่ข้างล่างด้วยครับ ผมตายแน่เลยวะ มุดไปก่อนเลย แล้วเหมือน Leatherface จะแค้น Leatherface จะแค้นผม ถ้าผมพูดแบบว่าอาจจะงงๆไปนิดนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นตี 4แล้วเนาะ เวลาตี 4แล้ว เวลาตี 4แต่อัดคลิปอยู่ เพราะงั้นก็จะพูดแปลกๆนิดนึงนะครับ รวมถึงตอนนี้ผมไม่สบายอยู่ด้วยเนาะ อาจจะแบบ พูดไม่เข้าใจ แต่ผมจะพยายามพูดให้เข้าใจครับ <laughs> ขอยาหน่อยได้ไหมตอนนี้จะตายละ เมื่อกี้ปามีดใส่ Leatherface หนึ่งทีคือ โดนทุ่มด้วยครับ ก็เลยจะตาย เหมือนซิซี่จะอยู่ข้างล่างนะ ผมอาจจะต้องขึ้นมาข้างบนครับโอ้ตอนนี้คือเหมือนเพื่อนจะปิด gen ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปด้วย ผมอยากรอดเหมือนกัน เมื่อกี้ผมปามีดไปแล้วโดนทุ่มพอดีเกือบตายครับ อุ้ย Leatherface อยู่ข้างหลังตัวนี้ ปาไปอีกทีไง ผมปาไปอีกทีไงครับ แล้วมันน่าจะแค้นจัด มันน่าจะแค้นจัดเลย อุ๊ย มาละ เดี๋ยวก่อน ปิดประตูไปก่อนเลย อุ้ย Leatherface มา ไม่ใช่ ไอ้บอล คุณลุงบอลมาแล้วช่วยผมด้วย โอ้โห แล้วระยะขนาดนี้ปามีดไม่ได้ครับ stamina ก็ไม่มีนะ โอ้โหผมอาจจะต้องโดดแน่เลยวะ เราอาจจะต้องวิ่งไป เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น หมุนไปหนึ่งทีไง เหมือนเขาจะรู้ว่า stamina ผมหมด ผมเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ Leatherface มาด้วยไม่น่าจะรอด เป็นไงเป็นกันครับ ไปดีกว่า เป็นไงเป็นกัน รอดไม่รอดอยู่ข้างหน้าเลยครับ อีกนิดเดียว อาจจะรอด อาจจะรอดหรือเปล่า อยากปามีดใส่ Leatherface มากเลย ต้องออกครับ ไม่งั้นตายแน่ เลือดเหลือหนึ่งเลยเมื่อกี้ เกมที่ 2 ครับกับ Wyatt ครับ ในด่าน Nancy House นะ โอ้โห เกมเมื่อกี้คือด่าน Family House นั่นเราเกือบตายเลยนะ อีกนิดเดียวจริงๆครับ ถ้า Leatherface วิ่งมานี่ผมน่าจะตายนะดีนะครับว่าโบนเขาเนี่ยวิ่งช้ามาก ถ้าเขาวิ่งเร็วกว่านี้คือผมตายแน่นอนนะ เมื่อกี้เลือดผมน่าจะเหลือแค่ 10%ใช่ไหมโดนตีอีกหนึ่งทีก็น่าจะตายเลยครับ คือเกือบไปแล้วอีกนิดเดียว มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อนเลยละกัน คือ skill ของ Wyatt เนี่ยเป็น skill การโยนมีดไปเนาะ มันจะทำให้ killer stun นะครับ เดี๋ยวก่อน เหมือน Leatherface จะมาหาผมปะ เหมือนจะใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ คือ skill ของ Wyatt นะครับผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ มันเป็น skill ที่เราเนี่ยจะโยนมีดนะครับไปใส่ killer เนาะ ก็จะทำให้ killer เนี่ยติด stun นะครับ ก็จะเป็น feel เหมือนLeland ครับที่ผลัก killer แล้วก็ทำให้ killer stun เนาะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนจากการ stun เป็นการโยนมีด แล้วเพื่อน พาใครมาวะเนี่ยโอ้โห Julie เกือบตายครับดีนะเมื่อกี้ปิดประตูทันแต่ก็โดนไปหนึ่งทีโอ้เจ็บมาก เจ็บมากเลยเฟสเมื่อกี้เลื่อยแบบร้อนจริง ร้อนแบบร้อนมากครับขอยาก่อนนะครับ โอ้เกือบตายเลยกำลังอธิบาย skill ให้กับทุกคนฟังเมื่อกี้คือเกือบตายเลยครับ ข้างหน้ามียาปะโอ้โหไม่มียาละ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันครับ เหมือนเพื่อนจะตายปะครับใช่ไหม
Come on.
โอ้โหเดี๋ยวมีระเบิดด้วยโดนระเบิด โดนระเบิดไอ้โบนไม่ ตายแน่เลยอะ โดนแล้วหนืดด้วยหรอขอใช้ยาก่อนนะโอ้โห ไม่น่าจะได้ใช้ละนั่นไง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่เอาปะ กันให้ผมหน่อยเพื่อน ไม่ยอมกันให้ด้วย กันให้นิดนึงก็ไม่ได้หรอ มุดไปก่อนเลย ยังจะมาตันประตูอีกไอ้แดนนี่ โดนตันไปหนึ่งทีไง ยังจะมาตันประตูอีกถ้าเมื่อกี้ผมวิ่งมาคือผมโดนตันนะเนี่ย แดนนี่ไม่ช่วยแล้วยังจะมาซ้ำอีกเหรอขอใช้ยาก่อนแล้วกันครับ เมื่อกี้คือวิ่งมาแดนนี่มันวิ่งผ่านแล้วระเบิดเขานับก่อนครับแล้วผมก็น่าจะโดน แล้วโดนแล้วหนืดเลยอะ เอาเมื่อกี้ผมนึกว่าเขามาใส่ฟิวไม่ใช่หรอ leatherface มาวะ ผมไม่อยากอยู่กับแดนนี่เลยขออนุญาตโดดก่อนได้ไหมเนี่ยนอนมาแล้วครับหนึ่งครั้ง เมื่อกี้มี HANDS อยู่ตรงนี้นะ leatherface ก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ปาไปหนึ่งทีไงอัดหน้าไปหนึ่งทีเลยแล้วขอโดดก่อนแล้วกันนะครับ ขอโดดก่อนเลยอุ้ยแล้ว gen ปิดไปแล้วโอ้แล้วผมโดดลงมาพอดีแล้ว gen ปิดเลย เมื่อกี้ปาใส่หน้าไปหนึ่งทีคือ skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่ผมว่าใช้ยากนะ ผมเล่นมาน่าจะเกือบ20เกมได้แล้วนะครับใช่ไหมคือแบบว่ายังทำให้ผมเนี่ยโยนไม่แม่นเลยนะ คือมันโยนยากมากครับมันต้องใช้ความเข้าใจนะสำหรับตัวนี้ เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะปิด gen ไปใช่ไหม แล้วเหมือน skill ของเขานะครับจะสามารถใช้ปิดแบตแล้วก็ปิด gen ได้เลยเนาะโดยการปามีดใส่ไปนะครับ มันก็จะปิดเลย เฮ้ย HANDS อยู่นี่ปะ HANDS อยู่ตรงนี้ ผมว่ามันไม่เห็น ผมว่ามันไม่เห็นหรอก ใช่ไหม ไม่เห็นผมใช่ไหมครับคุณลุง HANDS นั่นไงไม่เห็นจริง ไม่เห็นก็ขออนุญาตเปิดประตูแล้วออกเลยแล้วกันนะครับ ไปเลยขึ้นไปข้างบนเลยครับน่าจะมีคนขึ้นไปบนบ้านนะ อุ้ยเหมือนจะกลับมา โอ้โหกลับมาทำไมวะเนี่ย โอ้แล้วเหลือผมกับแดนนี่เลยครับ อย่างนี้ไม่น่าจะรอดปะ ขอโดดก่อนแล้วกันนะ โดดลงไปก่อนเลย คือผมว่าตัว Wyatt เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากมากนะครับ ต้องใช้ความเข้าใจแบบความเข้าใจจริงๆอ่ะ ใครที่แบบว่า ปาแม่นๆผมว่าน่าจะเก่งนะตัวนี้ แต่สำหรับผมคือผมปาไม่แม่นครับ เกมนี้ผมว่าไม่น่ารอดแน่เลยอะ เหลือเพื่อนกับผม2คนเลยครับ เหลือแดนนี่แล้วก็ ผมเนาะ คือถ้าแดนนี่ไปใส่วาล์วแล้วใช้ skill เนี่ยน่าจะได้นะ คือเหมือนเมื่อกี้ HANDS เขาจะเพิ่งใช้ skill ไปนะครับ เกมนี้ก็จะมีโบน HANDS แล้วก็ leatherface นะครับ leatherface kill ไปแล้ว2ตัวเนี่ย อย่างตึงเลย คือผมว่าผมขึ้นหน้าบ้านเนี่ยผมโดนแน่ๆ ไอ้โบนเหมือนจะอยู่หน้าบ้านเลยครับ คือจริงๆถ้าเข้าแบตผมว่าน่าจะได้นะ แต่ว่าหน้าบ้านนี่ผมว่ายาก แต่แบตเหมือน HANDS เขาก็เฝ้าครับ คือตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย เหลือ2คนแล้วเล่นยากมากเลยครับ เกมนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ขออนุญาตเปิดประตูนี้ได้ไหม อ้าวทำอะไรครับ มองไม่เห็น โอ้โห ปามั่วไปแล้วเนี่ยปาไปข้างหน้าแล้วครับ มันเห็นผมละ ตันประตูไปหนึ่งทีป่ะ ตันไปหนึ่งที ไม่โดนด้วย รอบนี้ต้องโดนแล้วล่ะ นั่นไง ลุกขึ้นมา อุ๊ย โอ้โห ตายครับ ไอแฮนมาพอดี โอ้โห ตายแน่เลยอะ ตอนนี้ถ้าโดดก็น่าจะตายเหมือนกันครับ เพราะงั้นอาจจะต้องไม่ต้องโดด มุดไปก่อน โอเค มุดมาดิ มุดมาดิครับ โอ้โห ไม่โดน โดนลุมแล้วเนี่ย เมื่อกี้คือกว่าจะเอามีดออกมาได้อะไรวะเนี่ยปาไม่โดนด้วยเมื่อกี้ เกมที่3ครับกับ Wyatt ในด่าน Structure House ครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่า คือเกมเมื่อกี้แบบผมเชื่ออยู่แล้วแหละว่ามันยังไงมันก็ไม่รอดนะ เพราะเหลือกับเพื่อนอยู่แค่2คนครับ คือถ้าเหลือกัน3อย่างน้อยก็แบบมีโอกาสที่จะรอดสักหนึ่งเนาะ แต่เมื่อกี้คือยังไงผมว่าก็ไม่รอดอยู่แล้วเนาะ ต้องมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่า คืออย่างที่ผมบอกครับว่า skill ของ Wyatt เนี่ยเป็น skill ที่ผมว่าใช้ยากมากเลยนะ แต่จริงๆถ้าใครใช้เก่งเนี่ยคือมันเก่งมากเลยครับ มันสามารถจูกได้แบบว่า นานมากเลยอะ เพราะว่ามันเป็นการ stun เนาะ stun ระยะไกลด้วยนะครับ อย่างเช่นผมทำให้เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม ตอนที่บอลมันมุดมาใช่ไหม คือมันหักไปนิดเดียวก็คือแบบไม่โดนเลยครับ แล้วมันกะระยะยากมากนะจริงๆ ถ้าใครกะระยะเก่งๆเนี่ยผมว่า skill มันเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าผมน่าจะไม่เหมาะกับตัวนี้ <laughs> อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนด้วยปะ ผมขึ้นไปก่อนไง ผมรีบจัดเลย สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer ก็จะมีบอล Hitchhiker ไม่ใช่สิ บอลคุลูคุก แล้วก็ leatherface นะครับ อุ๊ย เหมือนจะมีคนมา เหมือนจะมีคนมาหรือเปล่า อุ๊ย ไอ้คุกมา ไอ้คุกมา มันไม่เห็นผมปะ ปาไปหนึ่งที อุ๊ย ไม่โดน เดี๋ยวก่อน ไม่ปาแล้ว อุ๊ย เวอร์จิเนีย ระวัง มาดิ ผมดักเลย ผมดักเลยไง เอ้าไม่โดน โดนอะไรวะเนี่ย อะไรวะ โดนตรงไหนไม่รู้เมื่อกี้อะแต่ไม่โดนคุกแน่ๆ งงไปหมดแล้ว คือต้องกะระยะยังไงครับ คือใครที่รู้ฝากบอกผมทีนะ ใครที่เล่นตัวนี้เก่งๆเนี่ย ฝากบอกผมทีว่ามันเล่นยังไง คือผมเล่นไม่ได้จริง เดี๋ยวก่อน basement เปิด โอ้โห ทำไมเกมนี้เพื่อนเล่นตึงจังเลยอะ เหมือนจะมีคนตามปะโอ้โห นี่ไง จริงด้วย มุดไปก่อนไง มุดไปก่อน อาจจะต้องไป basement ครับ ผมว่า อุ้ยมีคนออก มีคนออกหนึ่งคน คุณลูกคุกออกหนึ่งคนไง ผมมุดไปก่อน มุดตามปะ เฮ้ย ไม่มุดตามด้วยอะไรวะเนี่ย กะว่าจะแบบว่า ลองหน่อยเมื่อกี้ คืออยากแบบอยากปามีดเนี่ย ออกแล้วเพื่อนออกหมดละ ผมว่าผมอาจจะต้องออกครับ ไม่ออกผมตายแน่ ออกไปด้วย ประตูปิดหรือยังเนี่ย ออกไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ใครไม่รู้เปิดให้ผม แต่ผมขอไปด้วยครับ
I saw something sitting on your bed.